เอ ว่าแต่มีใครรู้จักสังคหวัตถุ 4กันมาบ้างหรือเปล่าคะ ยังไม่มีแน่เลย ถ้าเช่นนั้นเรามาทำความรู้จักหลักธรรมนี้กันก่อนดีกว่าค่ะ สังคหวัตถุ 4หมายถึง หลักปฏิบัติที่ช่วยยึดเหนี่ยวจิตใจให้เกิดความสามัคคี มี4ประการด้วยกันคือ
1. ทาน คือการแบ่งปัน เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เช่น การแบ่งข้าว หรือแบ่งขนมให้เพื่อน หรือแม้แต่ให้อาหารสัตว์ ก็ถือว่าเป็นการแบ่งปันครับ 2. ปิยวาจา คือ การพูดจาไพเราะ เช่น การพูดจาสุภาพ ไม่พูดคำหยาบ 3. อัตถจริยา คือ การทำตนให้เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น เช่น การช่วยกันทำความสะอาดห้องเรียน หรือสถานที่สำคัญต่างๆ เช่น วัด โรงเรียน เป็นต้น 4. สมานัตตา คือการวางตัวให้เหมาะสม เสมอต้นเสมอปลาย เช่น การยิ้มให้กับคุณครู หรือเพื่อนๆที่โรงเรียน อย่างสม่ำเสมอเพื่อเป็นการทักทาย เรามาทบทวนกันอีกครั้งนะครับ เรื่องสังคหวัตถุ 4ที่เป็นหลักปฏิบัติที่ช่วยยึดเหนี่ยวจิตใจให้เกิดความสามัคคี ประกอบไปด้วย ทาน คือการแบ่งปัน เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ปิยวาจา คือการพูดจาไพเราะ อัตถจริยา คือการทำตนให้เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น สมานัตตตา คือการวางตัวให้เหมาะสม เสมอต้นเสมอปลายนั่นเองครับ
ให้น้องๆตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้อง ธรรมข้อใดอยู่ในหลักธรรมสังคหวัตถุ 4ทาน ปิยวาจาหมายถึงข้อใด การพูดจาสุภาพ พลอยรู้ตัวเสมอว่าตนเองเป็นนักเรียนจึงตั้งใจเรียน พลอยยึดหลักคำสอนข้อใด สมานัตตตา